วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ วันนี้ไพ่สวยมากนะคะ วันนี้ไพ่สวยมาก การเงินค่อนข้างโดดเด่นนะคะ วันนี้คุณจะมีโชคมีลาภเกี่ยวกับการเงินนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ คุณเดินทางคุณจะมีโชคมีลาภนะคะ วันนี้มีโอกาสได้เงินนะคะ ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะคะ การติดต่อเจรจา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือการเงินสำเร็จนะคะ คุณมีโอกาสได้เงินเพิ่มนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือทะเบียนรถ ทะเบียนรถแล้วก็เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้ สีฟ้า สีแดง สีส้มให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ สองหนึ่งสาม นะคะ สองหนึ่งสาม แล้วก็หนึ่งศูนย์ ให้โชคนะคะ สองหนึ่งสาม แล้วก็หนึ่งศูนย์ นะคะ แต่หนึ่งเก้าก็เด่นนะคะ มีหนึ่งเก้าเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะคะ ขอให้คุณโชคดี ร่ำรวยค่ะ